ครับผม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีวันนี้นะครับ เราอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ อยู่ตำบลบุ่งค้าอำเภอบุ่งค้านะครับ จังหวัดบึงกาฬนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเจ้ายันม่า GC 325นะครับ3สูบ25แรง3แถวเกี่ยวครับตัวนี้ แรงมาก ไฟฟ้าเต็มระบบนะครับ พวงมาลัย power หมุนโคตรเร็วเลยพวงมาลัย <laughs> ครับร้านช่างเบิร์ดนะครับ ร้านนักบินอวกาศนะครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ตำบลบุ่งค้านะครับ อำเภอบุ่งค้าจังหวัดบึงกาฬนะครับผม คุณลุงก็ชอบมากครับคุณลุงบอกไปอยู่เกาหลีมา5 ปี ไปดูมาแล้วศึกษามาแล้ว มาเจอร้านช่างเบิร์ดเขาบอกว่า ต้องจัดครับ กลับมาอยู่บ้านทำนาแล้ว เห็นรถที่เกาหลีก็คือรถญี่ปุ่นนี่แหละครับ โอเคครับคุณลุงครับเราวันนี้เราเตรียมเกี่ยวเลยครับ เป็นตัวนวดครับ คันเร่ง ครับ โอ้ control auto เท่ๆเลยครับ แรงแรงมากๆ เป็นรุ่นอุ้มนะครับ พร้อมท่อปล่อยข้าวนะครับ ถึงจะ25แรงแต่ความแรงนี่เทียบเท่า30 32แรงได้เลยครับ แรงมาก เป็นรถเกี่ยวขนาดกลางครับผม คัดสรรนะครับจัดสรรโดยร้านนักบินอวกาศครับผมบายช่างเบิร์ด โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องเครื่องยนต์นะครับ